สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Linkไปเรื่อย วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการเปลี่ยนยางนะฮะแล้วก็เรื่องของศูนย์รถเบี้ยวทำให้มีการกินขอบยางขอบนอกนั่นเองว่าเกิดจากอะไร ผมก็หาสาเหตุละก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะครับก่อนอื่นเลยก่อนหน้านี้ผมเคยเปลี่ยนยางเป็นเจ้า Bridgestone นะฮะ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม ที่ผมต้องเปลี่ยนมาถึง สอง ชุด แต่ตอนนี้ไม่มีละมันเป็น ศูนย์ศูนย์สี่ นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ใช่ไหมถ้าใครได้ดูคลิปเนาะผมไปเออเวลาใครลุยน้ำมา แล้วเราเจออาการหนึ่งหน้าปกคลิปประมาณนี้นะครับ ก็คืออาการที่ผมเจอมันกินยางขอบนอกนะฮะผมว่าเกิดจากอะไรวะกินสี่ล้อเลย เราก็งงนะจนเราไปหาสาเหตุมาไปตรวจเช็คที่สีเหลืองนะฮะค่ายศูนย์สีเหลืองนิดนึง เขาก็น่ารักมากบอกเลยว่าเกิดจากอะไรเอ่อต้องบอกเลยว่ารถพวกอย่างเงี้ย Honda Jazz หรือรถที่เขาเรียกว่ารถเล็กๆ City หรือ Vios หรือยายาริสพวกเนี้ย หรือศัพท์ทางการก็คือโช้คหน้าเป็นแบบ MacPherson strut ด้านหลังเป็น torsion beam หรือที่เขาเรียกกันคานแข็งนะฮะจะบอกเลยว่าถ้ารถประเภทนี้นะด้านหลังแทบไม่ต้องยุ่งเรื่องศูนย์เลยเอาแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะฮะและอย่างหนึ่งคือด้านหน้าไม่ใช่ยุ่งนะ ถ้ารถเราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับลูกหมากหรือโช้คอะไรเนี่ยไปไปยุ่งอะไรกับมันเนี่ยเออรถเดิมๆอ่ะเราตั้งครั้งเดียวมันก็อยู่ได้แค่ถอดล้อสลับยางเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่ทีเนี้ยตอนนั้นผมอาจจะเจอ ที่หนึ่งหรือเปล่าอาจจะแบบทำให้ไม่ดี ตั้งไม่ดีมันเบี้ยวเกิดจากอะไรอ่ะสิ่งเนี้ยต้องบอกก่อนนะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า camber นะฮะ camber คือล้อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่คือมองด้านหน้ารถเวลาเราขับปุ๊บมันจะแบะออกเงี้ยอ่ะอันนี้จะกินคือขอบในแน่นอนนะฮะยางคือด้านในอ่ะเรามองแทบไม่ค่อยเห็นมองยากนะครับถ้าไม่สังเกต ทีเนี้ยของผมมันกินขอบนอกไง เกิดจากอะไร อันนี้มองบนบนรถนะในมุมหลังคารถ ล้อผมมันเบี้ยวอันนี้เฉพาะล้อหน้านะครับเพราะว่ารถพวกนี้เป็นรถคันแข็งด้านหลังไม่ต้องไปยุ่งมัน มันเบี้ยวอย่างเงี้ยงุ้มเข้ามันเลยกินขอบนอกเนี่ยเจอสาเหตุละ แล้วก็ตอนแรกเออทางค่ายเหลืองเขาก็แนะนำนะว่าเออแบบอย่าตั้งเพราะว่าถ้าตั้งไปแล้วเนี่ยเนี่ยดูพวงมาลัยผมนะ ล้อตรงแต่พวงมาลัยผมจะอยู่อย่างนี้ เราขับล้อตรงนะแต่อยู่เงี้ยหรืออาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่เขาเลยว่ามันจะทำให้ขับยากกว่าเดิมไหมก็เลยแบบ แต่ที่เนี้ยผมก็มองว่า หลายช่างเขาก็แนะนำนะผมหาข้อมูลแล้วคือขับได้ครับอาการโล้นขอบนอกถ้าคุณขับไม่เร็วอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย ยังพอได้นะครับแต่ผมช่วงนี้จะเริ่มมีเดินทางไกลเพราะฉะนั้นผมว่าอันตรายขอบนอกเนี่ยอันตรายมากแล้ววันนี้ก็เลยจะพาไปเปลี่ยนนะครับทีนี้ ตอนนี้เนี่ยรถผมมันอยู่ที่แสนห้าหมื่นสี่พันคือตอนแรกผมกะว่าสักแสนหกอ่ะจะเปลี่ยนเป็น Bridgestone อาร์ อี ศูนย์สี่ ซึ่งประทับใจมากแต่รอบนี้งบไม่ถึงและจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วมันอยู่ที่แค่แสนห้าไงอีกประมาณ ห้าพัน กว่าโลเอง ก็เลยเลือกยางรุ่นหนึ่งซึ่งต้องย้อนกลับไปว่าผมเคยใช้ถ้าใครไปดูหน้าปกที่ผมอย่างเงี้ยเคยไปเปลี่ยนมาเป็น ไอ สาม รอบสองเนาะเอ่อผมเคยพูดถึงเรื่อง Toyotire นะฮะเป็นรุ่น ดี อาร์ บี แต่ตอนนี้ตอนนี้คือมันไม่มีละรุ่นนี้ ทีนี้ผมก็เลยต้องหายางที่แบบ ได้อารมณ์เดิมอ่ะก็คือผมเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วก็จริงนะแต่ก็มีบางจังหวะอ่าที่มันซิ่งบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นคนซิ่งนะ เออเรามั่นใจกับยางชุดเก่าใช่ไหมความหนึบอะไรเงี้ยระยะเบรกทั้งหลาย ก็เลยแล้วตอนนี้งบจำกัดด้วยเพราะว่าไอ้พวก อาร์ อี ศูนย์สี่ เนี่ย ถ้าสี่เส้นก็ล่อไปหมื่นขึ้นตอนนี้เก็บเงินไม่ถึงตรงๆเลยอืม ก็เลยหายางที่มันโอเคก็เจอตั้งแต่เนี้ย Toyotire tr1 นะครับ ก็ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะฮะเจ้า ที อาร์ วัน นี้ได้รับความนิยมพอสมควรเลยเรียกว่าใกล้เคียงเจ้า อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม ดีกว่าที่ผมใช้มานะฮะถึงบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย อาร์ อี มันดีกว่านู่นนี่ก็แล้วแต่แต่นี้เราก็หาข้อมูลละเราก็ดูข้อมูลแล้วก็มาสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะครับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ก็หลายคนน่าจะเคยเห็นรีวิวแล้วเขาบอกว่ามันมันไม่จิกเท่าตัว ศูนย์ศูนย์สาม แต่นิ่มขึ้นเงียบขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเพราะอารมณ์เดิมผมก็เลยเลือกตัวนี้เป็น ที อาร์ วัน ซึ่งทางร้านก็น่ารักมากเลยวันนี้ผมมาเปลี่ยนที่ร้าน K25 นะฮะอยู่แถวโชคชัยสี่ เจ็ดสิบแปด ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็มีลิงก์เพจเนี่ยอยู่ใต้คลิปแล้วก็ Facebook นะก็อยู่ข้างบนนี้เข้าไปดูได้แล้วกันก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในการเปลี่ยนยางชุดนี้เป็นเจ้า Toyotire tr1 นะครับไปดูบรรยากาศกัน นี่กำลังขยายเพิ่มเติมนะฮะ แต่ตอนนี้ถ้าใครจะมาก็มาก่อนที่นี่ได้ ทำทุกอย่างฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องโน่นนี่โช้คอะไรก็มีนะฮะที่ช่วงล่างอะไรได้หมดเลย อ่ะอันนี้คือยางเก่าผมนะดูนะ คือมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยเป็นบ้างๆลึกๆตอนเนี้ยของผมมันดันกินขอบนอก เออ ก็หลายเสียงก็จะบอกว่าคือมันไม่ไม่อันตรายถ้าเราขับในเมืองกรุงเทพเนาะคือเราไม่ได้ความเร็วสูงไงแต่ถ้าเราเดินทางไกลอย่างช่วงนี้ผมก็เริ่มมีเดินทางไกล อันนี้อันตรายมาก ผมก็ว่ามันอันตรายแหละเนี่ยคืออย่างเนี้ยสะพานยางก็เหลือเยอะมากเลยสังเกตเลย อืมเหลือเยอะจริงๆใช้ได้นะเนี่ยแหละคือการอาการที่เขาเรียกว่า โทมันจะเป็น camber กับ toe นะครับอาการ toe ผมเข้า เป็นตัว วี อ่ะเออมันก็เลยแบบกินตัวนี้ แต่ถ้าเกิด camber เบี้ยวเนี่ยมันจะกินด้านในมันมีด้านนอก อันนี้คือชุดเก่าผมนะฮะ สิ่งที่เห็นนะอันเก่าเนี่ยกับอันใหม่นะ อันเก่านี้มีความ oversize นะแก้มมันจะอ้วนๆเนี่ยตรงนี้มันจะพองๆ พอใส่แล้วมันจะดู แต่พอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บมันก็เลยดูแบบโล้นๆโล่งๆนิดนึง แก้มเนี่ยอันนี้มันไม่ได้อ้วนออกมา ถ้าดูอันเก่าคือมันจะอ้วนออกมา และนี่คือเจ้า Toyotire tr1 นะฮะที่สำคัญเลยโหผมประทับใจมากมีการรับประกันเฮ้ยเราไม่เคยเจอว่ะเออเจ้า Toyotire ทุกรุ่นนะฮะอ่าใครเปลี่ยนช่วงนี้นะเป็นโปรโมชั่นเลยก็คือ รับประกันผมไม่รู้ว่ามีตลอดเปล่านะรับประกันก็คือภายในหกสิบวันเนี่ยถ้าผม ปาดบวมแตกอะไรที่เขาโฆษณากันน่ะเปลี่ยนฟรีเออลงทะเบียนผ่านเว็บอะไรเรียบร้อยเลยนะครับแล้วเก็บใบเสร็จไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกินหกสิบวันแล้วยางรับประกันสองปีจากโครงสร้างนะฮะเช่นตกถ้าเกิดคุณไปตกหลุมมาแล้วยางบวมเนี่ยอันนี้เขาไม่รับแน่นอนแต่ว่าอยู่ขับๆอยู่ดีๆเนี่ยอยู่มันก็บวมขึ้นมาปูดขึ้นมาเป็นลูกมะนาวอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยแต่ว่าข้อข้อสังเกตคือเขาอาจจะต้องเอาไปเช็คก่อนว่าเกิดจากการใช้งานหรือว่าเกิดจากโครงสร้างของมันนะฮะถ้าเกิดจากเปลี่ยนฟรีนะฮะโอ้โหบริการอย่างนี้สุดยอดผมให้เลยและที่สำคัญนะวันนี้ต้องขอบคุณเลยนะฮะร้าน K ยี่สิบห้า ด้วยโอ้โหให้คำแนะนำบริการดีมากจากที่เราเห็นเนาะเสียงอาจจะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเสียงดังนะเขายิงนู่นยิงนี่แต่เขาให้คำแนะนำได้ดีมากนะฮะก็ใครสนใจจะมาเปลี่ยนยางเดี๋ยวอนาคตนะฮะทาง K ยี่สิบห้า ก็จะครบวงจรก็ไปดูที่หน้าเพจได้ละกันนะครับแล้วก็ Toyotire นะฮะ อันนี้เดี๋ยวยังไงตามไว้ก่อนละกันผมขอใช้จริงเสียงจริงจากผมเพราะว่าถ้าจากที่คนรีวิวเขาจะบอกว่าเออมันโอเคไงมันโอเคเดี๋ยวลองฟังจากผมว่าใช้แล้วเป็นไงอ่ะตอนนี้เริ่มที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วเราขอวิ่งสักเท่าไหร่ดีหมื่นโลไหม หรือยังไงถ้าเกิดเจออาการอะไรเดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกก่อนแล้วกันว่าเป็นไงบ้างกับ Toyotire tr1 นะครับ เช่นเคยได้เลยกดติดตาม Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะคลิปใหม่จึงรีวิวแล้วก็พามารีวิวอะไรประสบการณ์แบบนี้บ้างนะครับบาย สัปดาห์ ยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณ ช่วงกลางปี ประมาณกลางปี
ถ้าผ่อนหนูจะได้ดูพวกเคสแล้วก็ระยะเวลา